สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ หลายคนนะครับนะที่ได้ยินนะผมเล่าให้ฟัง นะครับในช่วง สี่ถึงห้า ปีนี้นะว่าบ้านเราและโลกนะสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าสู่สภาวะ Great Depression นะเมื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกที่แท้จริงนะครับมันต่ำกว่าคาดการณ์ทิศทางแนวโน้มตามศักยภาพของมันนะครับ ที่มันจะถ่างกว้างมากยิ่งขึ้นนะจากเหตุปัจจัยลบหลากหลายอย่างเช่นนะครับภาษีการค้าของสหรัฐนะครับที่เพิ่มสูงมากขึ้น ความขัดแย้งในอำนาจและผลประโยชน์ของมหาอำนาจโลกในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก ที่เพิ่มสูงมากขึ้นนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของระเบียบโลกใหม่ และสงครามนะครับในภูมิภาคต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในขณะนี้และที่พร้อมจะปะทุนะเกิดขึ้นใหม่ ที่จะเกิดการปะทะรอบใหม่ได้ตลอดเวลาระหว่างชาติคู่ปฏิปักษ์ต่างๆนะครับ ผมได้บอกเล่านะครับว่าเราต้องอยู่แบบกบจำศีลนะซึ่ง นะทำให้หลายคนเนี่ยนะคิดไปถึงสภาวะที่อยู่แบบอดๆอยากๆนะครับแร้นแค้นอดมื้อกินมื้ออะไร นะแบบนั้นนะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เช่นนั้นนะครับการอยู่แบบกบจำศีลเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างอดอยาก นะแต่เป็นการอยู่อย่างฉลาด ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะนำมาขยายความให้เข้าใจชัดๆมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด หนึ่งนะครับการจำศีลเนี่ยเพราะว่า นะมันฉลาดจะรู้ว่าการจำศีลเนี่ยดีกว่าปลอดภัยกว่าการออกใช้ชีวิตนะครับหาอาหารเหมือนสภาวะปกตินั่นเอง เพราะว่าอาหารหายากและนักล่าผู้หิวโหยมีมาก นะเปรียบคนที่มีปัญญานะครับย่อมรู้ว่าควรทำอะไรในช่วงสภาวะ Great Depression สองนะครับก่อนการจำศีลเนี่ยกบมันจะกินอาหารให้อิ่มดีเสียก่อนนะ ไม่ปล่อยให้ร่างกายซูบผอมอดอยากนะครับแต่มันจะกินเพื่อสะสมอาหารเข้าสู่ร่างกายให้เต็มที่เสียก่อน เปรียบเหมือนคนนะครับที่มีปัญญาที่ย่อมเก็บสะสมทรัพย์สิน นะครับมาเต็มที่นะก่อนเข้าสู่สภาวะ Great Depression นั่นเอง สามนะครับในระหว่างการจำศีลกบมันจะเคลื่อนไหวน้อยนะเพื่อลดการใช้พลังงานและ นะการเผาผลาญพลังงานจากร่างกายกล้ามเนื้อและไขมันต่างๆนะครับให้อยู่รอดปลอดภัยได้ตลอดฤดูแล้งนั้น เปรียบเทียบกับคนที่มีปัญญานะครับก็ย่อมกินน้อยใช้น้อยบริโภคน้อยแต่ไม่ใช่ไม่กินไม่ใช้ไม่บริโภคเลยนะครับ นะไม่ใช่ว่านะจะไม่ใช้จ่ายทรัพย์สินนะครับ แต่ใช้ด้วยนะหลักความรู้ความเข้าใจในสภาวะ Great Depression อย่างหลัก แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ อย่างเช่นที่ผมเล่าให้ฟัง อาจจะทำอาหารทานเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทานอาหารนอกบ้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือการลงทุนในสิ่งนะที่ไม่เสี่ยงหรือว่าเสี่ยงน้อยนะครับ มากกว่านะที่จะไปลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงมากนะด้วยอัตราส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับ อย่างเงี้ย คือความฉลาด แล้วก็สี่นะครับ การออกจากการจำศีลเนี่ย กบมันรู้นะครับว่านะมันจะรอดพ้นจากฤดูแล้งแล้วนะครับ มันอาหารการกินนะกำลังนะครับจะกลับมาแม้บรรดานักล่าผู้หิวโหยนะครับ ก็ลดการล่าเหยื่อลงแล้วนะครับ มันจึงออกจากการจำศีล คำถามคือมันรู้ได้อย่างไรนะคำตอบก็คือว่าสภาวะแวดล้อมของฤดูแล้งเนี่ยมันหายไปนะครับ ความชุ่มชื้นของฤดูฝนเนี่ยมาแล้วนะเปรียบคนที่มีปัญญานั่นเองนะครับ ก็ย่อมจะรู้ว่าสภาวะ Great Depression เนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนั่นเองนะฮะเพราะว่ามีดัชนีชี้วัดที่แสดงออกมานั่นเองนะว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจโลกนะครับฟื้นกลับคืนมาแล้วอย่างชัดเจนนะอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับนะจากลักษณะทั้งสี่ประการนี้คือลักษณะของกบที่มันใช้ปัญญาและความรู้เท่าทันนะครับในช่วงฤดูภัยแล้งที่กำลังจะมาเยือนนะครับ และก็การเอาตัวรอดให้พ้นจากภัยนั้น ซึ่งบางท่านนะครับอาจไม่อยากเป็นกบจำศีลแต่จะอยากเป็นนักล่าในฤดูแล้งก็แล้วแต่เลยนะครับ คือในฤดูแล้งเนี่ยมันอะไรก็หายากไปหมด ถ้าท่านไม่เลือกเป็นกบจำศีลท่านก็เลือกเป็นนักล่าก็ได้นะ นักล่าก็อาจจะตกเป็นเหยื่อนะของนักล่าด้วยกันเองนะที่แข็งแรงกว่าในช่วงเวลาภัยแล้งนะที่เต็มไปด้วยความหิวโหยก็เป็นไปได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นข้อคิดเป็นข้อเตือนใจกัน ส่วนใครนะครับนะจะเลือกแบบใดนะก็ตามแต่อัธยาศัยเลยนะครับ จะเป็นกบจำศีลหรือเป็นนักล่านะถ้าเลือกเหมาะสมนะกับตนเองนะครับ ก็ถือว่าทุกท่านตัดสินใจเองอ่ะพูดง่ายๆนะก็ขออวยพรนะครับให้โชคดีนะปลอดปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ ในสภาวะ Great Depression นะสภาวะเศรษฐกิจนะที่มันฝืดเคืองนะในช่วง สี่ถึงห้า ปีข้างหน้านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ